เอาไปไหนอ่ะไม่ไปเดินตรงนู้นนะ ไม่ไปเดินไปตู้กระจกนู้นนะ
โอ้โหเยอะไปสิคะ โอ้ เอาปุ่มเปิด เดี๋ยวคืนนี้เรานอนที่นู่นกันใช่ปะคะ
นะ
นอน
เอา
ระยองรีสอร์ทใช่ไหมคะ
ระยองรีสอร์ทนะครับปูเสื่อนอนเนี่ย ปูเสื่อนอนชายหาดก็เรียกมาไล่เอา
โน่นโน่นเข้าไปละ
อะไรพี่พอด โอ้ ยึดลื่นนะ ลื่นระวังลื่นนะลูกอ่ะ น้ำ พี่พอดทำอะไรครับ
หาปูครับ
โอ้ยหัวเขียว นู่นนกนู่นเห็นนกไหม จะทำอะไรไหนหาปูไหน
หาปู
ไหนปู
หาปูหรือหาหอย
กำลังหาอยู่ไง
<laughs> มีแต่หินหาปูระวังลื่นนะ
มันอยู่ในซอกอ่ะ
หาหอยดิ
ไม่เห็นว่าปูตาแดงอ่ะ
หอย
เหมือนได้กินปูเผา
เผา นี่ไงว่าหินภูเขา
มันจะหลบอยู่ตามซอกตามมุมอ่ะมันจะหลบอยู่ตรงทราย
อืม อืม
อันนั้นใช่
อืม อืม นี่ไปตรงนู้นกันดีกว่าบ้างให้ถ่ายรูปตรงแหลมย่าเนี่ยป่ะ
ปะการัง
กาลังอะไรล่ะครับ
เอาพี่บอย
แม่
กำลังสีชมพู
<laughs> ใช่เหรอ
โอ้
ไหนอ่ะ
หอยปะเดินไป
นี่ไง
ไหน
เออไม่ใช่มันเป็นฟองน้ำอะไรเปล่า เนี่ยฟองน้ำ ที่มันติดตามหินหรือเปล่า
นี่
การัง
นี่นี่
อืม
เรือเขียว
เรือ
ป้าเดี๋ยวเราไปไอ้ตรงนู้นกันประตูอะลูก
แต่งกร
โครง45บอลผู้นี่ตอน
ไปนู่นก่อนป่ะบันไดนู่นงานนู่นเรากระจกอยู่นู่นไปนู่นก่อนป่ะ เข้าไปทำอะไรครับ เราทำข้าวใช่ เขาตากแดดนะใครขึ้นหัว
นี่ว่าจะบอกแม่ว่า นางยักษ์ให้ไปถ่ายคู่กับนางยักษ์
จ้าจ้าเด็กถ่ายจ้าเด็กถ่ายจ้า
เดี๋ยวระวังนางยักษ์จะแปลงร่าง เนี่ย
เกาะแก้วพิสดารอันไหนคือเกาะแก้วอันนี้เหรอ เกาะชายนู่น ไปเกาะอะไรนะเกาะกูชีเอ้ย
ดี
ไหนเกาะแก้ว อันไหนเกาะแก้ว
เราไปเกาะอะไรวะ
เกาะแก้วเกาะแก้วพิสดาร
เนี่ยเหรอ
เราไปเกาะ
เกาะเสม็ด
ไอ้นี่กันเหรอหรือเกาะขามอะที่เรานอนกันอะ
เกาะกล้วย
เกาะปลายปีน
เกาะไป
ก็ให้แน่นๆนะเดี๋ยวจะหล่นลงไป อ่า เดี๋ยวนี้มาแล้ว ไหนอะแม่มานะแม่มาแล้วเดิน
แม่ไม่กล้ามา
พี่พอสอาจจะย้อนทำไมต้องเดินขอบงั้นทำไมเดินตรงกลางล่ะเฮ้ย เร็ว เดินมาเดินมา เฮีย เอาพี่พอสรอดตายหนึ่งแล้วเหลือพี่พอสพี่พอสทำไมต้องหันหลังเดินอย่างนั้นด้วยล่ะ เดิน เดินริมกลางๆดิทำไมต้องเดินริมอย่างนั้นด้วยล่ะ กลัวอะไรล่ะเดินให้มันไวๆหน่อย กลัวจังอ่ะ
กระจกมันแตก
กระจกมันแตก
แต่ไหนก็เดินกลางดิ
กระจกมันแตก
ไม่น่ากลัวหล่นไปก็ไม่แค่หินเอง หลบหลวงพ่อ
ไม่เห็นนะหัวมัน
น่าจะไหนอ่ะเดินไปไหนอ่ะ ไหนป่ะ ฮะทำอะไร
ตรงที่มีถ้ำด้วยเนี่ยครับมีถ้ำด้วยเนี่ยตรงนี้มีถ้ำเมื่อกี้มันหมด ไปก่อนไปก่อน ไปไปไป ไปที่ไปไป
นี่เหรอ
ไม่ได้ ไม่ได้
ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยจ้าไปจ้าไปจ้า ไปจ้า
อืม
ไปเลยจ้า
ยังไหว พี่พอด เรียงกับเขาอะนู่นงานเรียงตรงนู้นอ่ะนู้นใครก็เรียงไป เรียงไปอ่ะ พี่พลอยไปเรียง ทำเขาล้มป่ะเนี่ยจะเรียง
วันเล็กๆพอเรา เรียนตรงไหนอ่ะ
วิวละรอบ จ๋า นี่นะไหนไหนไหนฟังนี่ นี่เรียงได้ไหม นี่ พาเรียงได้อีกแล้วเดี๋ยวพาเรียง กัน นี่ ขออยู่ยอดป้าต้องสูงกว่า ได้แล้ว ต่ออีกหน่อยต่ออีกหน่อย
เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวมันล้ม
ขอ 3 อัน นี่หาเล็กๆก่อน นี่ นี่เนี่ยป้าวางเลยเนี่ย 1 2 3นี่
เอ
เห็นไหมพ่อว่าเรียงได้เยอะ
อ
ตอนเล่นทะเลไม่ถ่ายตอนนี้แหละ
นะเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ย จะขึ้นไปยอดนู้นไหวไหมครับ
ได้ ไหว
ไหวไหมครับ
สู้ไหม
ไหว
ไหวไปไป
หัวเขียวไหว
เดี๋ยวถ่ายหลักฐานให้เดี๋ยว
หัวเขียวไหวหัวเขียวมีเก้า
ไป เร็วๆเดี๋ยวก่อนที่แบตกับเมมป๊าป๊าจะหมด
ถ่าย
ไป
ถ่ายช่วย
ไป
ไปพิชิตทางน้ำ
ไปเลยแล้วลองดู
ใช่ แม่อยู่ไหน
แม่อยู่นู่นแหละรอเขาอยู่นู่นเนี่ย เอาเลย นี่ เฮีย
เขาแหลมหญ้า ว่าต้องไปถ่ายตรงนู้นมันถึงจะสวย
อ๋อเหรอ โอเคอ่ะ ถ่ายรูปให้เนาะ
เขาแหลมหญ้านะ
<laughs> ได้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวดูวิวรอบๆก่อน
สวยมาก
โอเคแบตก็เมมก็จะหมด แค่นี้ก่อน